นี่เด้อทุกคนบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็คือน้ำน้อยเนาะอยู่บ้านบวมพันธุ์เมืองขวาแขวงพงศลีเนาะ
ยิงนา สวยสวยหล่าสวยสวงอ่ะแม่เอ็มเอ้ยเอ้ย บักกะบนบักกะบาจิก สบายดีแฟน เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้บ่าวพรวิไลจะมาฮ้องเพลงสู่พี่น้องได้ฟังกันเนาะตอนนี้บ่าวพรวิไลเมื่อกะให้แล้วกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยเด้อยากนั่งพักผ่อนผ่อนคลายให้พี่น้องได้ฟังเพลงฟังขับฟังลำนำบ่าวพรวิไลเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกหน่อยนึงทยอยตกทยอยแดดอยู่นี่ละถึงว่าแนวใดก็ย่าเนาะโอ้เมื่อยพอสมควรโอ้ไม้นี่ก็บ่อยากดังปานใดน่าจะหมดทานแล้ว <laughs> ไม้นี่ไม้ของแท้ได้มาจากไทยแลนด์ไทยแลนด์มื้อนี้จะมาฮ้องเพลงสู่ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังมาฟังนำกันเด้อถึงเสียงคอบ่ม่วนก็โอ๊ดสาฟังเนาะทุกคู่ทุกคนเนาะเอาไปฟังนำค่อยบัดนี้นะเพลงนี้ชื่อว่า คำเข้าเปิมเนาะเป็นเพลงอาจารย์ไอ้น้อยนิพนธ์คือกันเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยัง คนที่ว่ามักฟังถึงว่าจิแม่นเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วจากไปแล้วก็บ่เป็นหยังเฮาฮ้องเพลงเพิ่นได้เนาะมามาฟังนำกันบัดนี้นะ คำเข้าจนเปิมปนแฟนต่ำจำแซบนั่งไก่แฟนอิงแอบรสชาติแซ่บเพิ่มทวี พักหนึ่งรวมมิตรหลายสนิทแซ่บอีหลี เป็นโปรตีนสังดี มีประโยชน์ต่อห่างกาย พักหนึ่งคุยปน มะเขือมนมะแข้งอ่อน กับข้าวหนึ่งฮ้อนฮ้อนเข้ากันดีแซ่บหลายหลาย สมกับแฟนเย็นน้ำเย็นเย็นแฟนเย็นหายอิ่มท้องใจผ่อนคลายสมองใสใจซื่นบาน หูหาหูซอ สลาดหาพักกับปน บ่อึดอยากคิดถึงพลมักเขือหำมามักบวบหวานรายได้มีหน่อยหูบ่ที่ทางจัดการ ผ่อนแบ่งเบาไปวันวันประหยัดจ่ายเงินหามา คำเขาจนเปิมปนแฟนต่ำจำแซบผักรวมมีหลายแบบคุยกับปนแซบแท้นา รวมมีประโยชน์แฟนหูใจสอกหามาปนแฟนต่ำจำจนว่าคำเขาจำจำจนเปิม แต่แต่แต่ แต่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  เตียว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  หูหาหูซอ สลาดหาพักกับปนบ่อึดอยากคิดถึงพลมักเขือหำมามักบวบหวาน รายได้มีหน่อยหูบ่ที่ทางจัดการผ่อนแบ่งเบาไปวันวันประหยัดจ่ายเงินหามา คำเข้าจนเปิมปนแฟนต่ำจำแซบผักรวมมีหลายแบบคุยกับปนแซบแท้นา รวมมีประโยชน์แฟนหูใจสอกหามา ปนแฟนต่ำจำจนว่าคำเขาจำจำจนเปิม อ้าวจบกันไปแล้วนึงเสียงเพลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น่าจะได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่มกันซะแล้วพอได้ผ่อนคลายนำกันเด้อทุกคนเด้อถึงบ่ม่วนก็อดสาฟังอะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเนาะ หาว แม่แปงเอ้ยหญิงนา อันว่าใจเนี่ยคนหล่อมาปลูกไว้แกงมันต้นปลาสลียิงโอ้ยิงมา หาว แม่น้องเอ้ยสายนี่นะเป็นคนกี่ให้ เฮ็ดอะไรที่ไหนคนงามน้องเอ้ย สายนี่จูมือกันกล่องแกงพิฮิตไก่ น้องนา หาว ปีนี้นะอันว่าสายเฮ็ดไห้เฮ็ดแก้มนา เฮ็ดนาเอ้ยเฮ็ดแก้มสวนมันต้น อันว่าบุญหัวไอ้บ่ทอบุญกนน้องแก้มป้าสลี ยิงนา สวยสวยหล่าสวยเสืองอาแม่เอ็มเอ้ยเอ้ย บักบนบักบาจิกเต็มหมดลำ
นี่เด้อทุกคนบรรยากาศเนาะอันนี้ก็คือน้ำน้อยเนาะอยู่บ้านบวมพันธุ์ เมืองขวาแขวงพงศลีเนาะมื้อนี้ก็มาควางแห่นำ เอฟ ซี เนาะแล้วก็สิว่าก็เป็นพ่อฮักอายฮักนี่ละ มานำกันทุกคน โอ้คักเติบ ก็ได้อยู่แตะป่า แต่ว่าค่อย ก็ลงน้ำอยู่แต่ค่อยบ่ควางแห่ค่อยพาทงเข้าทงมักเพชรเกลือให้เข้า พอตุพอตุตาตาเดกะเมอามอนเซฮะเห็นไหมยังได้เสร็จได้เออ
เอออาจารย์
แต่ปุ่นอกนะ
โอ้ย เอาละเนาะนั่งเลย
พอตู้อันนี้เราม่านม่านในทุกคนหาตะป่าบึดละได้บึดละได้
จังว่างามเด้อน้องว่าจ๋าว่าคอง
<laughs> อ้าวบรรยากาศดีแบบนี้บ่มีแล้วเนาะทุกคนเนาะหาใส่บ่ได้แล้วโอ้คักขนาด เอออ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าผู้ผู้ตึกมองและก็ผู้อันควานแห่เด้อเด้อเนาะอ้าวขอมิตรแห่งใจเนาะทุกคนเนาะสำนี้ก่อนละบายบายไปก่อนเด้อ